ไปดูเรือนหอเขาสักนิดนึงว่ายังไงฮวงจุ้ยเขาเชิญค่ะ
อ้าวหุยกล้องมาพอดีเลยความลับเปิดเผยหมดเลยอ่ะอยู่บ้านเป็นยังไงโอ้โห
เนาะ มาจนได้
เดี๋ยววันนี้จะพามาเที่ยวชมบ้านแล้วก็อันดับแรกเลยต้องพาไปดูเลขที่บ้านก่อนว่าบ้านที่เนี่ยทำไมถึงต้องเลขที่นี้แล้วก็มีประวัติความเป็นมายังไงค่ะไป
ใช่ครับ ไปเลยครับ
นี่เลย บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
9/1ครับผม
จริงๆแล้วเราไม่รู้หรอกว่าหลังนี้มัน9/1
บังเอิญ
ใช่ค่ะมันเป็นความบังเอิญที่เราจะได้อยู่บ้านหลังนี้น้องที่เป็นเซลล์ขายก็บอกว่าพี่มีหลังนึงอยู่หน้าโครงการมาเจอหลังนี้ ซึ่งถูกใจมากเลขที่สวยก็เลยเอาเลยที่สำคัญก็คือตรงกับโฉนดของบ้านนะคะก็999ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยที่ดีเลขดีอะไรเงี้ยแล้วเราก็ชอบก็เดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านกันต่อว่าแล้วมีอะไรอีกที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อ
9/1
นี่เลยค่ะ บ่อน้ำในตำนานจริงๆตรงนี้จะเป็นสนามหญ้าและนัทเขาเป็นคนชอบเลี้ยงปลาเราก็เลยเลือกที่ทำบ่อปลาอยู่หน้าบ้านไปศึกษาข้อมูลมาแล้วถ้ามีบ่อปลาห้ามมีด้านขวามือของบ้านหันหน้าออกอย่างนี้นะเพราะว่าผู้ชายจะมีชู้แล้วก็ฝั่งซ้าย ของบ้านก็ห้ามมีบ่อปลาเพราะว่าผู้หญิงจะมีชู้จริงๆมีฝั่งซ้ายก็ได้นะ
ก็ลองดูสิ
<laughs> ก็เลยเพื่อความยุติธรรมของทั้งคู่ เราทำไว้หน้าบ้านแล้วก็แม่ของกิฟก็บอกว่ามีบ่อปลาไว้หน้าบ้านอะดีเพราะว่าต้องมีอะไรไหลเวียนอยู่หน้าบ้านก็คือมีปลาว่ายวนเวียนก็จะทำให้เงินทองไหลมาเทมา
เอาไว้ให้นานๆ
ก็ตอนนี้เราก็มาในครัวนะคะเป็นบ้านของนัทค่ะเขาชอบกับข้าวมากแล้วก็ซึ่งตัวนัทเองเนี่ยไม่ได้ซีเรียสอะไรแค่ขอให้ครัวกว้างๆก็พอแต่กิฟค่ะก็ยังอิงเรื่องดวงฮวงจุ้ยเหมือนเดิมเตาแก๊สกับซิงค์ล้างจานค่ะห้ามอยู่ติดกันเรื่องของน้ำกับไฟอะค่ะไม่ควรที่จะเอามาไว้ติดกันซึ่งถ้าอยู่ติดกันเนี่ยมันจะเป็นผลเสียให้กับบ้านให้กับครอบครัว ขึ้นมาชั้น2ของบ้านนะคะก็จะเจอกับพระพุทธรูปคุณแม่มาที่บ้านเหมือนกับดูฮวงจุ้ยของบ้านให้ว่าอยากให้เอาไว้ทิศนี้มากกว่าท่านก็จะหันหน้าออกหน้าบ้านก็คือคอยปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยไม่ให้เข้ามาในบ้านได้และอีกอย่างหนึ่งก็คือได้ผูกมือวันที่แต่งงานเนาะ
ใช่ครับ
พิธีไทยที่โคราชค่ะคนอื่นที่บ้านอื่นเป็นยังไงไม่รู้แต่ว่าบ้านเราคือแม่ก็บอกว่าอยากให้เอามาเก็บไว้ที่บ้านที่เราอยู่ด้วยกัน
ใช่
ก็มาไว้
มันเป็นสิริมงคลของ
ในพานแล้วก็ ไว้กับ
ที่บ้าน
พระเพื่อที่จะเป็นสิริมงคลของเราด้วย ต่อไปเราไปดูห้องหอรอรักของเราดีกว่า <laughs> มาแล้วนี่ไงห้องนี้ที่เราเลือกก็ฮวงจุ้ยอีกอะค่ะเหมือนเดิมซึ่งที่บ้านกิฟจะถือมากว่าถ้านอนต้องให้หัวหันไปด้านทิศตะวันออกหันเท้าไปด้านทิศตะวันตกเตียงนอนก็จะมี
จริง ได้มงคล
ได้มงคลที่ไว้สวมหัว
ที่ สวมหัวตอนแต่ง
ตอนแต่งงานพอถอดออกปุ๊บเขาก็ให้มัดรวมกันไว้แล้วก็
งาน ให้มัดรวมกัน
ให้มาไว้ที่หัวนอน เราก็เอามาไว้ที่หัวนอน
ใช่ชีวิต เราจะได้ ราบรื่นในการใช้ชีวิตอะไรอย่างนี้
รักกันยืนยาว ต่อไปนะคะแล้วก็จะพาไปเรียกเจ้าของบ้านลงไปกินข้าวตั้งแต่มาเขายังไม่ออกจากห้องเลยค่ะไปดูกันค่ะ
ใครมานอน แบบ
ไปเรียกเจ้าของบ้านหน่อย เธอ มาทำความรู้จักกับเจ้าของบ้านหน่อยค่ะนี่อะไรเนี่ย
ก็ถ้าเสร็จแล้วค่อยลงไป
เสร็จแล้ว
ห้องนี้เป็นห้องของนางค่ะห้องนี้เป็นห้องของนาง ค่ะนี่ก็เป็นห้องปลื้มจิตนะคะเราตั้งชื่อห้องไว้แล้วนะคะเพราะว่าวันแรกที่มาดูบ้านเลยก็โทรไปบอกเขาว่าเฮ้ยน้องจะซื้อบ้านแบบตื่นเต้นก็เล่าให้ฟังคำแรกที่นางพูดมาในโทรศัพท์นางบอกว่าเออดีซื้อเลยห้องนึงของฉันนัดจอง ติดรูปให้ด้วยนี่คือยังไม่ได้ติดเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอช่างมาติดรูปที่ผนัง นางบอกว่าต้องมีห้องนึงเป็นของเขา เนี่ยเห็นไหม นิ้งคะ พี่วรรณา
โอ้ยหอมจังเลย
เข้ามาตั้งแต่เช้ามาช่วยทำกับข้าวในครัวเนี่ยแล้วก็จัด
มากค่ะ
ดูเนี่ยตัวอย่างที่ดีเห็นไหม
หอมจุงเชิญค่ะพี่เจ
ตัวอย่างที่ดีจาก พี่
หอมจุงหอมจุง
สังเกตได้เลยนะคะว่าใครเป็นเจ้าของบ้านดูค่ะตื่นทีหลังค่ะตามมากินเลยแล้วก็นั่งหัวโต๊ะด้วยค่ะแสดงความเป็นเจ้าของบ้านได้อย่างดีนะคะ
ก็จริงๆแล้วพี่หน้องกับพี่นาเขาชอบกินน้ำยาขนมจีนแล้วก็ผัดเผ็ดไก่บ้านครับ
พอแล้วของฉัน
พี่นานี่สั่งมาเลยครับก่อนออกจากบ้านบอกนัด
ตีนเยอะๆเอาถั่วฝักยาว
ตีนเยอะๆ
ดูค่ะนี่สามีใครคะสามีใคร โปรดสังเกตนะคะของภรรยายังไม่ตักนะคะตักให้ปลื้มจิตก่อน
เห็นไหมเขาให้ความสำคัญฉันก่อน
นี่ยังดีนะคะวันนี้มาแค่สองสาวค่ะถ้ามาครบทีมก็ดูแลหมดค่ะ
<laughs> อร่อยไหมอ่ะ
อันนี้อร่อยมาก
อือหือ
อร่อยมาก
ยัง
รสชาติเหมือนเดิมเลยอ่ะ แต่เดิมนี่คืออร่อยเหมือนเดิมนะ
เนี่ยอยากชวนพี่ม้านะคะพี่กะละแมแล้วก็พี่ชมพู่ มาทานด้วยกัน
ครับ
อร่อยมากบอกเลยแล้วจะติดใจค่ะใช่ไหม
ไม่ได้โม้ครับต้องมาชิมเอง
แต่มีข้อแม้นะคะถ้าห่อไปกินไม่อร่อยต้องมากินที่บ้าน